แต่ม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเปลือยใหญ่ไทยเจริญ จัดงานก่อเจดีย์ทราย สืบสานประเพณี ส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน เย็นวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ที่วัดบ้านเปลือยใหญ่ไทยเจริญ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางพัชรินทร์ตุรซอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดงานสืบสานประเพณีก่อเจดีย์ทราย ประจำปี 2568 อย่างยิ่งใหญ่ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีไทยที่ทรงคุณค่า โดยมีนางสาวสุภาพนพเก้า ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด นายชาญบุตรวงศ์ นายอำเภอสุวรรณภูมิ นายสันติภาพสุวรรณโท นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างเผือก ตลอดจนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงาน เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมอันดีงามของท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นโอกาสอันดีในการสร้างความสามัคคี ความร่วมมือ และความสัมพันธ์อันดีในหมู่บ้าน ซึ่งภายในงานมีการจัดกิจกรรมหลากหลาย ที่สะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมไทย เช่น การประกวดก่อเจดีย์ทราย การรำวงย้อนยุค และกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมอื่น ๆ โดยมีประชาชน รวมทั้งเยาวชนในพื้นที่ เข้าร่วมรวมทั้งหมด 8 คุ้ม สร้างสีสันและบรรยากาศที่อบอุ่น สนุกสนาน และเปี่ยมไปด้วยศรัทธา สำหรับประเพณีก่อเจดีย์ทราย ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีความสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของภาคอีสาน ที่แสดงถึงความเคารพต่อวัดวาอาราม และเป็นสื่อกลางในการรวมใจชุมชน งานในครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นกิจกรรมบันเทิงเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีในการปลูกฝังคุณค่าทางวัฒนธรรม แก่เยาวชนรุ่นใหม่อีกด้วย